ไปกันเลยมากินข้าวได้ยังนะสบายดีที่บอ
ชาวไทยพวนที่อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ภาษาที่ใช้เมื่อพูดคุยติดต่อกับบุคคลในชุมชนเดียวกัน จะใช้ภาษาพวน ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับภาษาเหนือและภาษาลาว การแต่งกาย ผู้หญิงใส่เป็นผ้าถุง ผ้าโสร่งกับเสื้อคอกระเช้า หรือเสื้อหมากะแล้ง ผู้ชายจะใส่กางเกงขาก๊วย โดยชุดพื้นเมืองจะใช้ผ้ามัดหมี่ที่มีลวดลายอันเป็นเอกลักษณ์ คนในชุมชนมีความสนิทใกล้ชิดกันเหมือนเครือญาติ ในสมัยก่อนมีการแต่งงานกันภายในชุมชน แต่ไม่มีการแต่งงานกันภายในเครือญาติ และในปัจจุบันมีการแต่งงานภายนอกชุมชนอีกด้วย วิถีชีวิตในแต่ละวัน ผู้ที่เป็นแม่บ้านหรือเป็นผู้สูงอายุ จะทำอาชีพทอผ้ามัดหมี่ด้วยแทบทุกครอบครัว และมีกลุ่มสตรีทอผ้าเพื่อให้สมาชิกทุกคนมีส่วนร่วมในการจัดการทอผ้ามัดหมี่ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ และสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมของบรรพบุรุษ ร่วมกันพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้ามัดหมี่ให้ได้ลวดลายหรือรูปแบบที่แปลกใหม่ และยังมีการสานตะกร้าพลาสติกอีกด้วยค่ะ ประเพณี งานกำฟ้า จัดขึ้นเพื่อให้ผีฟ้าเทวดาพึงพอใจ และแสดงความขอบคุณที่ผีฟ้าประทานฝนให้ตกต้องตามฤดูกาล โดยจะจัดขึ้นปีละครั้งเมื่อขึ้นสามค่ำเดือนสาม มีการทำขนมจีนน้ำยาหรือข้าวจี่ไปทำบุญตักบาตรในตอนเช้า ในช่วงบ่ายมีการละเล่นลำพวนและนางกวัก เพื่อเป็นการถามไถ่ความเป็นอยู่ของญาติที่ได้ล่วงลับไปแล้ว ผู้คนในชุมชนส่วนมากจะประกอบอาชีพรับราชการ เกษตรกร หรือทำงานบริษัท ระดับการศึกษาของคนในชุมชนส่วนใหญ่ ถ้าเป็นในสมัยก่อนจะจบการศึกษาประมาณชั้นประถมศึกษา แต่ในปัจจุบันจะจบการศึกษาระดับปริญญาตรีหรือปริญญาโท ความเชื่อ ชุมชนมีการนับถือศาลเจ้าพ่อสมศรี ซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีการไปกราบไหว้ขอพร การบนบานเกี่ยวกับสุขภาพ จะช่วยทำให้สุขภาพดีขึ้น ในสมัยก่อนมีความเชื่อในเรื่องของการเป่า โดยมีผู้ทำการรักษาเรียกว่าหมอเป่า โดยมีวิธีการคือมีการท่องคาถาก่อนการเป่า หลังจากนั้นจะอมน้ำมนต์หรือน้ำสะอาดพ่นไปตามร่างกายของผู้ที่มารักษา โดยส่วนใหญ่มารักษาโรคเกี่ยวกับผิวหนัง ในปัจจุบันมีการสืบทอดการรักษาแบบการเป่านี้ลดลง เนื่องจากมีข้อจำกัดด้านบุคคลที่จะได้รับการถ่ายทอด ซึ่งผู้ที่จะได้รับการไถ่โทษนั้นต้องเกิดในปีขาล แต่ผู้ที่เกิดในปีขาลส่วนใหญ่ไม่ค่อยเชื่อว่าวิธีนี้เป็นการรักษาที่ดี เพราะรู้สึกไม่สะอาด ประกอบกับปัจจุบันผู้คนในชุมชนมีความรู้เกี่ยวกับการเจ็บป่วยมากขึ้น จึงเชื่อถือในการรักษากับแพทย์แผนปัจจุบัน แต่ในกรณีที่รักษากับแพทย์แผนปัจจุบันแล้วไม่หายจากการเจ็บป่วย จะกลับมาเลือกรับการรักษาด้วยวิธีการเป่า ควบคู่ไปกับการรักษากับแพทย์แผนปัจจุบันค่ะ ในชุมชนมีโรงเรียนนวดแผนไทย ชื่อว่าโรงเรียนนวดแผนไทย วัดชีป่าสิตาราม คนในชุมชนมักไปรับการนวดหรือประคบเพื่อสร้างความผ่อนคลาย โดยการรักษาแบบพื้นบ้านด้วยการนวดหรือประคบนั้น เชื่อว่าจะช่วยรักษาการเจ็บป่วย และรักษาร่วมกับสมุนไพร โดยในชุมชนมีผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับสมุนไพร จึงมีผู้คนไปสอบถามและซื้อสมุนไพรจากผู้ขายยาจีน บางครอบครัวมีการรับประทานยาต้มสมุนไพรร่วมกับการรักษากับแพทย์แผนปัจจุบันควบคู่ไปด้วย ในชุมชนมีการรับประทานยาหมอแสง ควบคู่ไปกับการรักษากับแพทย์ที่โรงพยาบาลในกรณีของผู้ป่วยมะเร็ง เนื่องจากรู้สึกว่าทานแล้วมีความสบายใจ และมีการรับประทานยาชุด โดยส่วนมากคนที่ทานนั้นเป็นคนประกอบอาชีพที่ใช้กำลังมาก เพราะทานแล้วหายจากอาการเจ็บป่วยเร็ว แต่ในปัจจุบันเหลือเพียงไม่กี่ครอบครัวที่รับประทานยาชุดนี้ เพราะรับรู้ถึงผลข้างเคียงของยาชุดค่ะ วิธีจัดการกับปัญหาสุขภาพ คนในชุมชนบางส่วนที่มีโรคประจำตัวเป็นโรคความดันโลหิตสูง เมื่อรู้สึกว่าไม่มีอาการแสดงของโรคนั้นๆ จะกลับมามีพฤติกรรมการรับประทานอาหารในแบบเดิม เมื่ออาการเจ็บป่วยเล็กน้อย เช่น มีไข้ต่ำ ปวดหัว ไอ จะเลือกซื้อยาจากร้านขายยาที่มีเภสัชกรมารับประทานด้วยตนเอง หรือเลือกรับบริการที่สถานีอนามัยหรือคลินิกใกล้บ้าน เพื่อเลี่ยงการรอคิวเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลใหญ่ หากอาการเจ็บป่วยนั้นไม่ดีขึ้น จะเลือกรับการรักษาที่โรงพยาบาล ซึ่งผู้ป่วยบางรายที่ต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล จะไม่รับประทานอาหารที่มีหน่อไม้เป็นส่วนประกอบในอาหารค่ะ